Task one นะคะ มันจะมีอยู่สองแบบ เอาแบบที่หนึ่งก่อน ประธาน แล้วก็ verb verb ในที่เนี้ยก็คือเอาสองอันนี้ไป go up หรือ go down หนูจะ increase หรือหนูจะ decrease ก็ว่าไป โอเคไหมคะ เสร็จแล้ว adverb adverb ค่ะ หมายความว่าอย่างเช่น หนูจะ increase แบบไหนล่ะ แบบ slowly หรือเปล่า อะไรแบบเนี้ยงงไหมหรือว่า sharply นะคะ ขอให้มันอยู่ในฟอร์มของ adverb ถัดไปsubject is increase slowly แล้วถัดไปก็คือ how much นะ how much ในที่นี้อาจจะหมายถึง from 10 to 12% 10% to 12% อะไรอย่างนี้ ถัดไป when ก็หมายถึง during the first 10 years แบบนี้ งงไหมคะ
ไม่ค่ะ
เดี๋ยวพี่จะเอาลงมาใส่เป็นแนวนอนตรงนี้แป๊บนึงนะ
อืม
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ไม่พออ่ะ ดูตรงนี้Subject ก็คือในกราฟเราอะเรากำลังพูดถึงอะไร เรากำลังจะพูดถึงสมมตินะ number of population ในเมืองนี้ขึ้นอย่างช้าๆ จาก 10% 10 ล้านคนไปเป็น 12 ล้านคน ระหว่าง 10 ปีแรกอะไรอย่างเงี้ยงงไหม
ค่ะอ๋อไม่งงค่ะได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่นะ ได้อยู่นะโอเค พอแบบที่สองนะคะ เราจะใช้ there is หรือว่า there are ก็แล้วแต่ หรือว่าจะ was were ก็แล้วแต่ โอเคไหมคะ ทีนี้จากคำว่า go up go down rise increase decrease เนี่ย เราจะไม่ใช้เป็น verb ละ เพราะว่า is กับ are มันเป็น verb ให้เราอยู่แล้ว เราจะใช้ increase decrease เป็น noun เพราะฉะนั้นต้องการ article นำหน้า there is a decrease หรือว่า increase
Something
ฮะ
อ๋อไม่ค่ะไม่งง
งงไหม There is a decrease in ตรงนี้คือประธาน แล้วก็ที่เหลือเหมือนเดิมแป๊บนึงนะ There is a แล้วก็ตามด้วย how much แล้วก็ตามด้วย when เหมือนเดิม แบบนี้สมมุตินะคะ พี่จะเอาแบบที่หนึ่งให้ดูThe number of population in A B C town increase slowly How much ใช่ไหม how much ก็คือ from 10 million from 10 to 12 millions during the year 2000 to 2010 2005ก็ได้แบบนี้ อ่ะ เช็ค the number of population in ABC town อันนี้คือ subject งงไหม
ไม่ค่ะ
ไม่งงนะคะ increase อันนี้ก็คือ verb โอเคไหมคะ พี่แค่เติม d เพราะว่ามันจะเป็น past tense โอเคนะ ถัดไป adverb ก็คือไปอธิบาย increase ว่ามัน increase ด้วย action แบบไหน slowly พี่ก็เขียน slowly ไปโอเคไหมคะ แล้วหลังจากนั้น how much ก็คือไอ้อะไรที่มัน prove ว่ามัน slowly ก็คือจาก 10 ไป 12 million แต่ถ้าเกิดสมมติว่าพี่เขียนว่าจาก 10 ไปเป็น 20 million อันเนี้ยจะ slowly ไม่ได้ละ จะต้องเป็น sharply get ไหม
ค่ะ
โอเคนะคะ ถัดไป when ใช่ไหมคะ during the year ระหว่างปี 2000 ถึง 2005 แบบเนี้ย อันนี้คือแบบที่หนึ่ง โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
โอเคนะ พอมาแบบที่สองค่ะ arrange ข้อมูลนิดหน่อย ก็คือเอาพี่จะเอาเนื้อหาเดิมมาเขียนให้เป็น format แบบที่สอง เนื่องจากว่าตรงเนี้ย 2,000 ถึง 2,005 มันเป็นข้อมูลที่เป็น past พี่ก็เลยจะใช้ there was a slow increase in number of population from number of population ABC town from 10 ถึง 12 millions during the year ถึง 2 แบบนี้อ่ะ มาเช็คกันนะคะ There is, there are อันนี้คือพี่ใช้ there was เห็นไหมคะ ทีนี้อ่ะเป็น article นำหน้า noun อะไรคือ noun ของเราก็คือ decrease กับ increase นั่นเอง โอเคเห็นนะคะ อ่ะ โอเค ถัดไป adjective ตัวนี้ก็คือ slow เห็นไหมคะ There is a slow increase อันนี้คือประธานละ in แล้วก็ประธานในจำนวนของ population in ABC town ต่อไป how much ก็คือ 10 ถึง 12 million when ก็คือระหว่างปีนี้ถึงปีนี้ งงไหมคะ
ไม่งงค่ะ
ได้อยู่โอเคนะคะ จากแบบที่หนึ่งแบบที่สองหนูต้องใช้ให้เป็นทั้งสองแบบ เพราะว่าใน150คำอะค่ะมันจะมีหลาย ๆ number ที่หนูจะต้อง interpret ออกมา เพราะฉะนั้นคือเขา expect ว่าหนูจะต้องใช้สองแบบปะปนกัน โอเค
โอเคค่ะ
นะคะ อย่าสับสนตรงที่ว่า ถ้าสมมติว่า increase ที่เราใช้แบบข้างบน increase decrease อย่างเงี้ยหนูใช้เป็น verb ใช่ไหมหนูสามารถเปลี่ยนให้เป็น past tense ก็ได้ เป็น perfect tense ก็ได้แล้วแต่เวลาของเรา แล้วแต่ตอน when ของเราอะโอเคไหมนะคะ แต่พอหนูมาใช้แบบที่สองคำว่า increase decrease มันเป็น noun แล้ว หนูจะต้องอยู่ในรูปของอันนี้เท่านั้น ห้ามเติม ed ห้ามเติม s ห้ามเติมอะไรทั้งนั้นโอเคไหมคะ ส่วนตัวนี้คำว่า
โอเค
slow เราบอกว่าขึ้นอย่างช้าๆใช่ไหม อันนี้มันเป็น adverb มันก็ต้อง ly แต่พอเราย้าย adverb ตัวนั้นมาเป็น adjective ขยายการขึ้นขยายการลง มันก็เหลือแค่ slow อย่างเดียวห้ามมี ly โอเค
โอเคค่ะ
นี่คนที่จะผิดก็จะผิดประมาณนี้แหละค่ะ คือเหมือนแบบว่า
Rush of Speed
slow slow decrease แล้ว decrease ยังเติม d อยู่อย่างเงี้ย กลายเป็นว่ามี verb สองตัว มี decrease ที่เติม d เป็น verb สองกับมี is อันนี้คือ verb สองตัวก็ผิดแล้ว get ไหมโอเคนะคะ
Get ค่ะ
get นะ อ่ะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาลองดูด้วยกันข้างล่าง ให้หนูลองดูอันนี้ค่ะ เราจะขยายย่อ โอเค อ่ะ ดูนะคะ หนูดูข้อ A เขาบอกว่าให้ match A B C D กับ 1 2 3 4 หนูดูว่าข้อ A เขาบอก steady increase จะต้องขึ้นแบบค่อยๆขึ้นใช่ไหม แล้วก็ follow by a gradual decline นะคะ decline ก็คือลง gradual ก็คือนิดเดียว อันนี้เขากำลังจะหมายถึงข้อ 1 หรือ 2 หรือ 3 หรือ 4
อืมเดี๋ยว study in grade อืมลงมานิดเดียวเหรอลงมา
ทีแรกขึ้นไปนิดนึง
ข้อ อืมข้อ
อะไรข้ออะไร
สี่หรือเปล่าคะ
ขึ้นไปนิดนึงแล้วก็ลงนิดนึงถูกต้อง อันนี้คือ A โอเค
ค่ะ
ข้อสองนะคะไอ้ข้อ B อะค่ะ
อืม A sharp drop followed by the steady decrease มีคำว่า sharp
ใช่ sharp drop หมายถึง drop แบบไหน
แบบหักดิบเลยก็น่าจะเป็น
เออใช่
ข้อเดี๋ยวนะข้อสามค่ะ
ข้อสาม no ที่แรกเขาบอกว่า sharp drop แล้วก็ตามด้วยลงแบบนิดนึง ถ้าข้อสามมันเป็น
ถ้าอย่างนี้ก็ต้องเป็นข้อสอง
ใช่ โอเคไหม
โอเคค่ะ
โอเค ไปข้อ C ค่ะ
ข้อสี่ Gradual decrease by following the steadily fall ข้อสามค่ะ
ข้อสามโอเคค่ะ และอันนี้ก็ต้องเป็นข้อ D
ข้อดี
แล้วเขาว่าไงข้อ D ก็คือ gradual rise เห็นไหมค่อยๆขึ้น แล้วก็ตามด้วย sharp decrease แล้วก็ขึ้นแบบเยอะๆ งงไหมแบบนี้งงไหม
ค่ะ
ไม่งงนะคะ โอเค ถัดไป หน้านี้หมดแล้วเราจะไปดู practice หน้าถัดไป ชึบอ่ะ อันนี้คืออะไร bar หรือ pie หรือ line
อันนี้เป็นปลาค่ะ
หรือมันคืออะไร มันคือ
หึกราฟแท่ง bar graph ใช่ไหมคะอ้าวพี่หายไปแล้วไฟดับอีกหรือเปล่าเนาะ
ฮัลโหล
ฮัลโหลค่ะ
โอเคค่ะ เออพี่เปิดกล้องแป๊บนึงอ่ะ โอเคต่อนะคะ ทีนี้มาดูอันนี้ค่ะ อันนี้คือชาร์ตแบบไหนเอ่ย
อันนี้เป็นชาร์ตแบบ bar chart ค่ะ
ชาร์ตนะคะ โอเค bar chart แล้วเขาก็label ไว้ให้ว่าผู้ชายสีน้ำเงิน ผู้หญิงสีส้ม เด็กสีเขียว เขาบอกว่า this bar chart shows art gallery attendance โชว์ว่ามีคนเข้า art gallery แบบไหน Look at the data and decide if the statements are true or false โอเคค่ะ อันนี้คือปีที่ให้มา โอเค
โอเคค่ะ
โอเคนะ แล้วก็เดี๋ยวพี่จะนิดนึง เพราะว่าเมื่อกี้เราเขียนเราได้แค่ format ที่หนึ่ง format ที่สองให้ใช้ subject แล้วก็ขึ้นหรือลง แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือให้ใช้ there is there are ถูกไหมคะ
อ๋อพี่คะคือเสียงกระตุกเหรอคะ
โอเคนะ คราวนี้ เสียงกระตุกแป๊บนึงนะโหลได้ยินไหมคะ
ได้ยินแล้วค่ะ
อ๋อโอเค ปกติแล้วใช่ไหมคะ
ปกติแล้วค่ะ
โอเคจ้ะมาต่อพอมาเรื่อง tense ปุ๊บ มันก็จะไปเอฟเฟกปีของเรา อย่างเช่น เมื่อกี้ตอนสุดท้ายที่เราจบกันที่ว่า during 2000 ถึง 2005 อะไรแบบเนี้ย คือถ้าปีมันเป็น past หมด verb หนูก็ใช้ verb to verb 2 โอเคไหมให้เป็น past แต่ถ้าเกิดสมมติว่าช่วงไหนที่หนูจะต้องลากยาวไปจนถึง today อย่างเช่นกราฟนี้ดูนะ ถ้าสมมติว่าหนูเขียนแค่เขียนอะไรที่จะพูดแค่ 1999 ถึง 2000 อันนี้ก็ต้องเป็น past tense โอเคปะ
โอเคค่ะ
แต่ถ้าเกิด ลากยาวมาจนถึงแท่งสุดท้ายก็คือ today อันเนี้ยหนูจะต้องใช้ perfect tense present perfect โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
โอเคไหมอ่ะทีนี้ present perfect สูตรว่าอะไร
อ่าเดี๋ยวนะ
อืม
subject บวก have has บวก verb สาม
โอเค โอเค perfect ถ้างั้นสูตรได้พี่ก็จะให้แค่ว่า keyword ก็คือ until today แล้วก็ past tense ก็คืออะไรที่เป็นแบบ past โอเคเนาะ
ค่ะ
เราจะใช้2 tense นะคะ ในการ interpret ข้อมูลนะ ส่วนจริงเวลาเขียนจริงๆอ่ะหนูต้องใช้3อัน อันละอันประโยคแรกอ่ะ หนูจะต้องใช้ present sim ในการพูดแบบโจทย์แบบเนี้ย บอกก่อนว่าไอ้นี้คืออะไร อันนี้คือ bar chart กำลัง shows เห็นไหมพอมันเป็น verb s อันนี้คือ present sim เก็ตไหมคะ โอเคนะ อันนี้คือ tense หนึ่งที่ต้องใช้ใน intro แต่เดี๋ยว intro ค่อยมาเรียนกันนะคะ แล้วพอเนื้อหาตัว body ของเราเราจะใช้แค่สองอัน present perfect perfect กับ past tense อ่ะทีนี้มาดูข้อที่หนึ่งเขาบอกว่า the number of men attending fell between 1995 แล้วก็ 2000 หนูก็ไปดู the number of men จำนวนผู้ชายตกลงมาระหว่างปี 1995 ถึง 2000 สีน้ำเงินใช่ไหมผู้ชาย ตรงนี้มาถึงตรงนี้จริงหรือไม่จริง
ค่ะ
จริงใช่ไหมนี่ก็คือ true ไป โอเค แล้วมันก็สอดคล้องกันเห็นไหมกับ verb ที่เขาใช้ นี่คือ past นี่ก็คือ past โอเคปะ
โอเคค่ะ
โอเค ในข้อสอง the number of children attending has increased gradually until today อ่ะดูนะเขามีคำว่า until today เรา expect ตัวนี้ perfect แล้วเขาก็ perfect ให้เราใช่ไหม
ค่ะ
โอเค อ่ะ มาดูประธาน the number of children attending แปลว่าเราต้องดูสีเขียว เขาบอกว่า increase ขึ้นเรื่อยๆ อย่างช้า
เพิ่มขึ้นมาจนถึงทุกวันนี้
ๆ ใช่ อ่ะ หนูก็ดูขึ้นเรื่อยๆ นี่ไปนี่ไปนี่ นี่ก็คือ increase gradually ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใช่ปะอ่ะ ถึง 2005 increase gradually ใช่ แล้วก็ตัวสุดท้ายมัน drop ลงมา ข้อ 2 เนี่ย ถูกหรือผิด
ผิดค่ะ false
ผิดใช่ ใช่ false จะเลือกแก้แบบไหนให้ถูก ถ้าเลือกแก้ให้ถูก
เอ่อ
หนูอาจจะต้องตัดเป็น2 action ใช่ไหมเป็นแบบได้ยินชัดอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่
โอเคเป็นแบบเมื่อกี้ที่เราทำก็คือว่าอาจจะต้องใช้คำว่าพวก
ได้ยินค่ะ
follow by อะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมตัดเป็นสอง action action แรกขึ้นแบบไหน follow by ลงแบบไหน อะไรแบบเนี้ยค่ะนะคะ อันนี้หนูอาจจะต้องใช้เป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ increase gradually until 2 during 1995ถึง2005 and followed by a sharp drop until today อะไรแบบเนี้ย get ปะ
นี่ค่ะ
โอเคนะคะอ่ะทีนี้มาดูข้อ3ข้อ3ดูสิคะว่า true หรือ false
ข้อสาม There is a number has been a slight fall recently in number of women attendance ออกเลื่อนเลื่อนขึ้นนิดนึงได้ไหมคะพอดีมันมองไม่เห็นจุดสิ้นสุดของ
โอเคค่ะ
women อ๋อไม่ค่ะ
เลื่อนลง
ดูค่ะ
โอเค โอเค
ค่ะอืมอืม Number for recently ลงปัจจุบันข้อนี้น่าจะเป็น false ใช่ไหมคะ
ข้อนี้ต้องเป็น false. There has been a slight fall recently in the number of women attending. โอเค ใช่ ต้องเป็น false แล้วต้องแก้แบบไหนถึงจะถูกคะ
ต้องแก้เป็นอะไรนะ has been slight increase
โอเค ถูกต้อง recently เนี่ยคือมันหมายถึงแบบช่วงนี้ นั่นก็คือจน until ทุกวันนี้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ fall สีส้มมันค่อยๆขึ้น หนูก็ต้องเปลี่ยนจาก fall เนี่ยเป็นแบบ increase เป็น rise ก็ได้ a slight increase หรือ a slight
right
rise อย่างเงี้ยก็ได้ โอเค
โอเคค่ะ
พอจะ get แล้วนะ มาดูข้อ 4 ข้อ 5 ค่ะ ข้อ 4 เขาเป็น true หรือเป็น false
Since 2000, the my attendance has show significant increase. อืม false ค่ะ
False ตั้งแต่ 2005 จำนวนผู้ชาย has shown การขึ้นที่เยอะ 2005 ตรงนี้ ผู้ชาย ตั้งแต่ 2005
ผู้ชายลดลง ยังเห็นได้ชัด
ผู้ชาย 2005 ก็คือตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
Attending shown significant increase ก็ต้อง true ไหมอ่ะตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
อืม Dramatic
สิ้น 2005 คือตั้งแต่ปี
show
2005
อืม
งงไหม
นิดนึงค่ะ
ก็คือเขาบอกว่าตั้งแต่ปี 2005 จำนวนของผู้ชายเนี่ย มันโชว์ว่ามันขึ้นเยอะ increase significant คือขึ้นเยอะถูกไหม
อ๋อ
อือฮึ
โอเคซิน
get แล้วไหม
ดูแล้ว
ก็คือหนูต้องดูตั้งแต่
เก็ตแล้วค่ะ
since 2005 onward ก็คือ 2005 ไปจนไปด้านขวา โอเคไหมคะ โอเคอ่ะมาดูข้อ
ค่ะ
อันนี้คือตอบ true เสร็จแล้วมาดูข้อ 5 overall ก็คือแบบทั้งหมดเลยอะตั้งแต่ 95 จนถึง today the number of children attending has remained constant จำนวนเด็กๆอะเท่าเดิม
อืม มัน คือมันก็แบบเพิ่มขึ้นลงลงไม่มากเท่าไหร่อ่ะ
Constant ได้ไหมอะหนูเข้าใจคำว่า constant ใช่ปะ constant is like ค่าคงที่
อ๋อ
constant เหมือนเลขเลยเลขค่า constant ก็คือค่าคงที่
ค่ะถ้างั้นก็ตอบ
โอเค
true ค่ะ
ตอบ true อ่ะ โอเคแป๊บนะคะ ขอรับแป๊บนึงนะ
ได้ค่ะ
อ่ะ มาต่อ1 ถึง 5มีคำถามไหมคะ
หนึ่งไม่มีค่ะตอนนี้ get แล้ว
โอเค มาดู งั้นเลื่อนต่อไปนะ
ค่ะ
ต่อนะคะ โอเคค่ะ ทีนี้เรามาดู อันนี้คือข้อมูลแบบ table โอเคปะข้อมูลแบบ table นะคะ เขาบอกว่าคำสั่งของข้อ D เขาบอกว่า This table shows the result of a 10-year studies about people who attend cultural events in the UK ก็คือจำนวนระยะเวลาที่ทำ study ระยะเวลาที่ทำ research เนี่ย 10 ปีนะคะ ของคนที่เข้าร่วม cultural events Look at the table and read the paragraph from IELTS candidates description on the data เขามี paragraph มาให้เราหนึ่ง paragraph จาก paragraph ที่คนอื่นเขียนนะ แล้วก็ find three factual mistakes มันจะมีผิดอยู่สามที่